จิตแพทย์วิเคราะห์รอบตอบคำถามของโอปอล สุชาตา กับคำว่า Empathy ในมุมมองทางจิตวิทยาเผยเป็นคำตอบที่ดีมากสุดครอบคลุม เรียกได้ว่าลุ้นสนั่นจอสำหรับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ แม้ตัวแทนสาวไทย โอปอล สุชาตาช่วงศรีจะไม่ได้มงกุฎมาครองแต่ได้รับคำชมจากแฟนๆไม่น้อยเพราะทำดีทุกรอบไม่ว่าจะเป็นการเดินโชว์ตัวหรือรอบตอบคำถามที่หลายคนฟันธงว่าตอบดีแบบนี้อย่างต่ำต้องจับมือเท่านั้น ล่าสุดนายแพทย์เจษฎาทองเถาแพทย์เฉพาะทางสาขาจิตเวชศาสตร์จิตแพทย์ประจำโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์จังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมแชร์มุมมองในการตอบคำถามของโอปอลเช่นกัน โดยระบุว่าจากการตอบคำถามรอบห้าคนสุดท้ายที่ว่าคุณสมบัติอะไรที่จะทำให้เป็นผู้นำประสบความสำเร็จ ซึ่งทางโอปอล สุชาตาช่วงศรีตอบได้ดีมากๆว่าผู้นำมีความสำเร็จต้องมีความเห็นใจผู้อื่น ไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหนท้ายที่สุดแล้วคุณต้องมีความเห็นใจผู้อื่นเพื่อเข้าใจคนอื่นแคร์ความเป็นอยู่ของผู้คนเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ผู้นำแต่ต้องเป็นทุกคนนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คนเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ในคำตอบของโอปอลมีคำศัพท์สำคัญที่ไม่คิดว่าจะได้ยินนั่นคือคำว่า Empathy ความเข้าอกเข้าใจซึ่งคนที่จะใช้คำนี้ได้นั้นต้องมีความเข้าใจและคุ้นเคยกับงานด้านจิตวิทยาในระดับหนึ่ง โดยนายแพทย์เจษฎาได้อธิบายคำ Empathy ว่าคือความสามารถในการเข้าใจและรับรู้ถึงอารมณ์ความคิดและมุมมองของผู้อื่น แบ่งออกเป็นสามประเภทหลักตามงานวิจัย Cognitive Empathy การเข้าใจมุมมองของผู้อื่นโดยใช้เหตุผลเช่นการเข้าใจว่าทำไมคนคนนั้นถึงรู้สึกหรือแสดงพฤติกรรมแบบนั้น Emotional Empathy การสัมผัสหรือรู้สึกตามอารมณ์ของผู้อื่น เช่นการรู้สึกเศร้าตามเมื่อเห็นคนอื่นร้องไห้ Compassionate Empathy ความเข้าใจและมีแรงผลักดันที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อเห็นพวกเขาต้องการการช่วยเหลือ ดังนั้น Empathy ไม่ใช่แค่คุณสมบัติที่สำคัญของผู้นำ แต่ยังเป็นพื้นฐานของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทุกมิติ ส่วนประโยชน์ Empathy มีหลากหลาย ทั้งหนึ่งพัฒนาความสัมพันธ์ช่วยให้เราสามารถสื่อสารและเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ดีขึ้น สอง ลดความเครียดในที่ทำงานองค์กรที่ผู้นำมี Empathy จะช่วยลดความกดดันเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างทีมที่มีความสามัคคี สาม ส่งเสริมสุขภาพจิตของทั้งผู้ให้และผู้รับ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนแสดงให้เห็นว่า Empathy ช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียด เพิ่มความพึงพอใจในชีวิตของผู้ที่แสดง Empathy และ สี่ สร้างชุมชนที่เข้มแข็ง Empathy ช่วยให้มองเห็นความต้องการของคนในสังคม เป็นรากฐานของการช่วยเหลือและการอยู่ร่วมกัน ด้านวิธีพัฒนา Empathy นั้น หนึ่ง ต้องฝึกฟังอย่างตั้งใจ Active Listening โดยไม่ตัดสินหรือตอบโต้ทันที สอง ควรตั้งคำถามเชิงบวก ช่วยเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้แสดงความรู้สึก สาม สร้างประสบการณ์ร่วม เช่น การลองทำกิจกรรมในมุมมองของคนอื่นช่วยเพิ่มความเข้าใจและลดอคติ สี่ ฝึกการมองโลกในมุมของผู้อื่น Perspective Taking ลองตั้งคำถามกับตัวเองเช่น ถ้าฉันเป็นเขาฉันจะรู้สึกยังไง และ ห้า ฝึกการแสดงออกทางอารมณ์ เช่น การกล่าวคำปลอบใจหรือให้กำลังใจเมื่อคนรอบตัวรู้สึกแย่ อย่างไรก็ตามนายแพทย์เจษฎาได้เตือนว่า การใช้ Empathy ควรถูกใช้ด้วยความสมดุลเพราะการใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่นมากเกินไปโดยไม่ดูแลตนเอง อาจนำไปสู่ภาวะเหนื่อยล้าทางอารมณ์ Emotional Burnout